สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดส่งนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ผลิตภัณฑ์ความหอมนะคะ แก้ปวดแก้เมื่อยนะคะ คุณลูกค้าขาเซตนี้นะคะ ไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสุโขทัยคุณพี่ปราณีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยเซตนี้ 4 ชิ้น เซตนี้ 4 ชิ้น คุณลูกค้าขา500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ รับเหมือนของคุณพี่ปราณีบอกว่ารับนะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ เซตที่ 1 ค่ะ คุณลูกค้าขาเซตนี้เซตที่ 1 นะคะ จะมีนะคะ อะไรกันบ้างเดี๋ยวพามาดูมาชมเพิ่มเติมนะคะ แต่ก่อนจะไปดูไปชมสินค้าวันนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ผ้าไทยรวมไปถึงนะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำพริกอะไรใด ๆ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ นุ่มมีนะคะ ถุงผ้านะคะ คุณลูกค้าขาถุงผ้าบิดช็อปถุงผ้าบิดช็อปนะคะ รูปแบบการใช้งานรูปแบบนะคะ รูปแบบของถุงผ้าเป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปใช้งานได้เลยคุณลูกค้าคะสวยมากๆด้วยนะคะ ก็วัสดุนะคะที่นำมาใช้นะคะ ก็จะเป็นผ้าเนาะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าด้ายดิบอย่างดีนะ คุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นผ้าอย่างดีเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นงานสกรีนสวยงามมากๆด้วยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็จะได้รับไปเลย1ใบค่ะ สั่งซื้อสินค้านะคะ ตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปคุณลูกค้าคะแต่ขอให้นะคะ คุณลูกค้าคะ1ใบต่อ1สิทธิ์นะ คุณลูกค้าคะ1ใบต่อ1สิทธิ์นะ ตั้งใจไว้อยากให้พี่ๆนะคะ ได้ครบทั้ง 100 ท่านเลย คุณลูกค้าคะยังไงก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ชื่นชอบนะคะ อยากสั่งตัดชุดนะคะ อยากสั่งซื้อเสื้อนะคะ อยากสั่งซื้อผ้าตัดเสื้ออะไรใด ๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 อย่าง มีทั้งหมด 4 อย่างคุณลูกค้าค่ะรูปแบบการใช้งานแตกต่างกันเลยนะ คุณลูกค้าค่ะถ้ารู้สึกนะคะ เจ็บคอคันคอนะคะ เลือกใช้เป็น mouth spray สมุนไพรคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ รู้สึกปวดข้อปวดแขนอะไรเงี้ยคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะ ก็ใช้นี่เลยค่ะสเปรย์นะคะ คุณลูกค้าค่ะสเปรย์บรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ จากออฟฟิศซินโดรมเนาะจากอย่างนุ่มนี่ปวดจะเป็นข้อเท้าแล้วก็เข่าค่ะ คุณลูกค้าขาจะฉีดจะใช้ประจำเลยเนาะรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าขาในห้องนอนนะคะ ที่ห้องนอนของนุ่มนะ นี่เลยค่ะ ฉีดตรงหน้าแอร์เวลาเราเปิดแอร์ใช่ไหมคะคุณลูกค้านะคะ ฉีดเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยปรับอากาศในห้องนอนรวมไปถึงนะคะ ฉีดบนหมอน แล้วก็ฉีดบนที่นอนได้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอะไรตัวนี้นะคะจะช่วยนะคะทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของลาเวนเดอร์แล้วก็ยูคาลิปตัสด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ เตรียมความพร้อมของนักกีฬา เตรียมความพร้อมก่อนออกกำลังกายของเราคุณลูกค้าจ๋านะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายได้ทันใจแล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้น คุณลูกค้าขาเราสามารถทาก่อนออกกำลังกายได้เลยนะ คุณลูกค้าขาเนื้อครีมบางเบานะคะ แล้วก็มีความละมุนมากๆด้วยนะคะ ก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะนะเนี่ยนุ่มทาแล้วนะคะเนี่ยนุ่มลองทาแล้วคุณลูกค้าจ๋าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาได้เลยนะ ทาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาเหมือนนุ่มอย่างเงี้ยนุ่มต้องยืนนะคะ ประมาณวันละ 7-8 ชั่วโมงนะคะ นุ่มก็มีตัวช่วยดีๆ